สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าพฤษภาสองห้าหกแปด นี้ทำสวนพาท่านผู้ชมมาดูมะนาวที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ พอดีปลูกที่บริเวณ บ้านนะคะดูนะคะ ลูกเขา ดกมากเลย นี่ปลูกด้วยเมล็ด ออกลูกปีที่สองค่ะ ดกมากเลย อือหือ นะคะ ดก พอดีทำสวนนำนะคะเศษ กะทิค่ะ กากมะพร้าว เมื่อวานไปตลาด เลยเห็นเขาขายโลละสิบบาทเลยซื้อมายี่สิบบาทมา บำรุงมะนาวเห็นเขาบอกว่าบำรุงแล้วได้ผล ทำให้มะนาวดกนะคะ ดูนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้มะนาวปลูกด้วยเมล็ดมีสามสี่ต้น แต่ออกลูก สามต้นค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่ออก มีต้นนี้ยังไม่ออกลูก นอกนั้นก็คือออกลูกไปแล้ว อย่างนี้นะคะ กินไม่หมดค่ะ กินยังไงก็กินไม่หมด ดกมาก ดูนะคะ ดก ข้างบนสูงๆนี่ก็ยังดกเลยค่ะ แต่ยังไม่เคยเด็ดไปทดลองกินดูว่าเขามีน้ำไหมแต่ต้น อยู่ที่สวนนะคะ ก็คือมีน้ำแล้ว นะคะ พอดีไม่ได้ตัดตัดแต่งกิ่ง ลูกร่วงก็มีเยอะ แต่ลูกยังไม่โตมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาดกมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลูกเต็มเลย ตอนนี้แดดออกแล้วค่ะท่านผู้ชม เช้าทำสวนไปให้ปุ๋ยอะโวคาโด แต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายท่านผู้ชมดูเนื่องจากว่า เพิ่งถ่ายไปไม่นานก็เลย รอให้สักสัปดาห์หนึ่งค่อยอัพให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าว่า เขาโตเร็วแค่ไหนดูนะคะเดี๋ยวนี้นี่ เด็ดมะนาวนี่ไป ทดลองดูมีน้ำไหมแต่น่าจะยังไม่มีเพราะว่ามันลูกมันเล็ก ลูกมันเล็ก ตัวนี้ก็มีโอ่งน้ำ นี่ค่ะปลูกมะนาวไว้ กิน ปลูกแค่นิดเดียวก็ได้มะนาว ดกมาก เดี๋ยวทำสวนจะพามาดูนี่ค่ะมาดูปัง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 เขาลุกจาก จากกรงแล้วแล้วก็ เข้ามานอนใต้ท้องรถแล้วค่ะ เห็นเขาไปฉี่เห็นเขาฉี่ออกสีเหลือง นี่ค่ะท่านผู้ชม น้องน้อง น้องเดินได้แล้ว อืม ปังปัง ปังปังดิ กระดิกหางหน่อยสิลูก ปังปัง ปังปัง ตอนนี้กำลังต้มไก่ น่องไก่ให้เขา แล้วก็ต้องให้กินยา โอ้ พาปังปังไปหาหมอเนี่ย กระเป๋าเบาเลยค่ะ แฟบเลยล่ะค่ะ อืม แพงมาก ค่ายา ค่าหมอ ค่าตรวจเลือด ค่าตรวจแลบ อืม ก็ยังดีที่น้องเดินได้แล้ว ตอนเช้าคิดเห็นเห็นนอนซมอยู่ ตอนดีนี้ดีขึ้นแล้ว อืม ก็น่า น่าจะสดชื่นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะต้องป้อนยาหน่อย นี่แต่ไปอยู่ใต้ท้องรถนี่จะป้อนยังไงไม่รู้เนี่ย อืม กระพริบตาแล้ว โอเคนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ่ายให้ปังๆให้ดูแค่นี้ ทำสวนก็ไปทำกับข้าวให้หมาก่อน สวัสดีค่ะ